นะครับ สามจุดสอง นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับ โฟร์ wheel drive นั้นนะครับ ก็ต้องเรียนท่านเจ้าของนะครับว่า โฟร์ wheel drive ทุกคันนะครับ อย่าไปคิดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ โฟร์ wheel drive ทำให้กินมากกว่าเดิมเยอะ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในในรถ Fortuner นั้นนะครับ หลายๆท่านเข้าใจว่าน้ำหนักมากขึ้นทำให้กินมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วน้ำหนักต่างกันไม่เกิน สองร้อย กิโลนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่มีแรงแบกสูงนะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับ ไม่รู้สึกเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ เพื่อนฝูงในวงการเข้าใจนั้นเป็นการเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องน้ำหนักอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ระบบการขับสี่นะครับที่จะกินขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เหตุผลอื่นไม่มีนะครับ และก็ที่เราได้ติด สามจุดสอง ไปแล้วทุกคันนะครับ เป็นดั่งอาการของพี่ท่านนี้ทุกประการนะครับ เพราะว่า สามจุดสอง นั้น ถ้าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ จะสิ้นเปลืองมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าซ้ายนะครับ อันนี้ test test อะไรครับ
เขาบอกว่าวิ่ง ช่วงบางทีทำความเร็วอะ
อ่าเอาเอาอยากจะกลับไปอีกรอบไหมครับ
ก็ดี
กลับอีกรอบก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับฮะไม่
ไม่รีบแบบ
เอ่อเจ้าของเขารีบไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขารถเขาเอาไว้ทำทำ cruise control
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เอ่อ
เอาเรื่องโน้ตทำได้ด้วยอ่ะ
เอ่อ cruise control ทำได้ครับ
อืม
ต้องโม
อ่า
ประมาณสองชั่วโมง
อืม
นะ
แล้วมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
สองพันครับ
มันทำยังไงเนี่ย
ก็ต้อง wiring สายใหม่ ใส่สวิตช์เพิ่มอีกหนึ่งตัวในการยกเลิกมุมคันเร่ง
อืม
ฮะ คือในระบบ เอ่อ ที เอฟ ซี เนี่ย เนื่องจากว่าในรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะ
อืม
เอ่อของเราเนี่ย เอาเงื่อนไขคันเร่ง มาจ่ายแก๊สด้วย เพราะว่า รถติดในเมืองเนี่ย ถ้าเราไม่ชดเชยในในมุมคันเร่งเนี่ย ที่จะมาบอกระบบ
อืม
มันจะทำให้ในเมืองเสียเปรียบเยอะ
อืม
ถ้า ซึ่งซึ่งเทียบวงการเนี่ยของเขาจะไม่ใช้ ในขณะที่เดินเบาแล้วก็ตอนออกตัว
อืม
จริงๆอ่ะในขณะรถติดเนี่ย ตอนออกตัวนี่มีอิทธิพลมากเลย เพราะฉะนั้นในระบบ ใหม่ๆของเราเนี่ยจะชดเชยที่คันเร่ง ตลอดเวลา เอ๊ะวันนั้นที่มาลองนั่นมาเจอสามจุดสองคันหนึ่งใช่ไหม ที่อยู่กำแพงแสนเราที่มาลองด้วยกันอ่ะ
เอ่อวันนั้น
มีไหมมีมีมานั่งด้วยป่ะ
อ๋อที่ฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์ครับ
อ๋อ Ford Ranger เหรอไม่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 ใช่มาด้าสามจุดสองใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับฟอร์ด
เอ๊ะวันนั้นใครนะนั่งมาด้วยคันสามจุดสอง
ไม่ใช่
อ๋อมาเจอฟอร์ดแล้วมาลองด้วยใช่ไหม
ครับ
วันนั้นส่งมอบรถหรือไง
เอ่อวันนั้นเขา ไอ้มาแก้อะไรรั่วข้างหน้านะ
อ๋อครับ ครับเราก็จะมาลอง top speed กันนะครับ ขณะนี้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับกินอยู่ สองจุดห้า ลิตรนะครับต่อหนึ่งร้อยกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับว่าในขณะที่เราปิดก๊าซนะครับลองดูครับ เป็นไงครับชดเชยคันเร่งเยอะไหมครับให้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ลองดูครับ กินไปสิบเอ็ดนะครับ
อืม
<laughs> สิบสองนะครับแปรผันอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ของเดิมมันอยู่ประมาณสิบสองสิบสามนะ
ครับ ก็สำหรับ การ test drive นะครับผมเคยทดสอบนะครับในรถ สองจุดสอง นะครับในการ kick down ทุก ทุกรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็ปรากฏว่ารับประทานเชื้อเพลิงถึง สี่สิบแปด ลิตรต่อร้อยกิโลนะครับ ซึ่งทางกลับกันนะครับในขณะที่ลอยตัวกลับมา กินน้ำกินน้ำมันที่สามร้อยซีซีต่อร้อยกิโลนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบนะครับว่าการขับ แบบรุนแรงนั้นนะครับ มี ปฏิกิริยากับการสิ้นเปลืองน้ำมันอย่างไรนะครับมีผลมากนะครับเพราะว่ารถในยุคใหม่นั้นมีการบอกตัวเลขแบบเรียลไทม์นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นณขณะนั้นๆว่า
ฮัลโหล ได้ได้
ในรถท่านนั้นสิ้นเปลืองอย่างไรนะครับกับการขับที่ผิดเงื่อนไขนะครับ
กำลังรอ ให้เขามาจูน
การที่ผิดเงื่อนไขนั้น
นะ
มีผลอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ใช้นะครับถ้าท่านต้องการขับสนุกนะครับ
ให้เขา เสิร์ช
ก็ตามสบายนะครับขับ
เสร็จ
อย่างไรก็ได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะประหยัด ดังตัวเลขที่ เอ็น จี วี Development กำหนดได้นะครับเพราะว่า โดยพื้นฐานเดิมถ้าท่านใช้น้ำมันท่านขับรุนแรงก็กินรุนแรงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ยึดตามหน่วยนะครับ ในเรื่องของ เอ็น จี วี นั้นเป็นการแลกนะครับแลก เอ็น จี วี ประหยัดไปกี่หน่วยก็ เอ็น จี เอ่อ ดีเซลประหยัดไปกี่หน่วยก็ เอ็น จี วี เข้าไปแทนที่เท่านั้นนะครับ ต้องจำไว้ว่าโดยพื้นฐานเปรียบเทียบมนุษย์นะครับปกติวันหนึ่งกินข้าวหกจานนะครับ เอ่อเอ่อสมมติวันใดวันหนึ่งเปลี่ยนไปกินก๋วยเตี๋ยวสี่จานก็กินข้าวผัดเหลือสองจานยกตัวอย่างเปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับ
เปิดได้ปะ เปิดเปิดแก๊สได้
ได้ครับได้ครับ ครับ เผลอนะครับ เผลอไปปิดน้ำมันนะครับ จะถ้าถ้าถ้าวันนี้ได้ใส่ขวด ท่านผู้ชมก็จะ รู้สึกเป็นไฮไลท์มากนะครับ ว่าในขณะที่ปิดแก๊สนั้นขวดจะยุบแบบ real time นะครับ real time แบบ manual นะครับ จะเป็นเรื่องที่น่าตกใจกับตัวเลข real time ณขณะนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เพราะว่า ขวดนั้นยุบ ให้เห็นผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าเก้าปีที่ผ่านมานะครับ ลูกค้าทุกคนขาสั่นนะครับ เมื่อเห็นน้ำมันยุบจากขวดนะครับว่า ในขณะที่ใช้น้ำมันนั้น ขวดยุบแบบ real time แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ ก็ ถือได้ว่า เรื่องราวของ เอ็น จี วี ใส่เข้าไปทดแทนนั้นนะครับ หลายๆท่านก็จะลืมมองนะครับ คิดอยู่ด้านเดียวคือกลัวนะครับ กลัวสารพัดกลัวนะครับ สารพัดคอมเมนต์จากคนรอบด้าน คอมเมนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งไม่เข้าประเด็นเลยนะครับ ถือว่าเป็นการทำลายเศรษฐกิจในครอบครัวตัวเองนะครับ แต่ก็ยัง ยินดีที่จะใช้น้ำมันโดยที่เสียดอกร้อยละสองร้อยนะครับ ผมเองพูดเรื่องนี้เสมอมานะครับว่า คำว่าดอกเบี้ยร้อยละสองร้อยนั้นเป็นอย่างไรนะครับ หลายๆท่านก็จะงงนะครับ ก็ดอกเบี้ยร้อยสองร้อยก็คือปกติเติมน้ำมันเดือนละสามหมื่นนะครับ หลังติดตั้งก๊าซก็เหลือหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ดอกเบี้ยร้อยสองร้อยก็ให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองไปนึกตามกันดูนะครับ ว่า จริงหรือไม่นะครับ
อืม
นะ เป็นไงครับ โอเคไหมครับ ครับก็
เดี๋ยวลอง
เอ่อ
รถติดๆอีกทีก็น่าจะ
ครับ
จบแล้ว
ครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าเทคโนโลยีใหม่ของระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับ ทุกอาการ ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับ พอจะบอกคำนี้ได้ไหมครับ ต้องขอคำยืนยันจาก
อืม
ท่านเจ้าของรถ
ก็จูนได้
ครับสามารถที่จะปรับ
ต้องต้องต้องเซียนจูนนะ
ฮะฮะ
ให้เซียน
แล้วสักขีพยานล่ะครับ เห็นกับตานะครับ ได้เห็นมาหลายคันแล้วนะครับ ว่าเราแก้ได้ทุกอาการนะครับ
อืม
ครับผม
ฮะ ก็ ถือได้ว่านะครับในเรื่องของ เอ็น จี วี นั้นนะครับ เป็นการ สร้างเศรษฐกิจในครอบครัวเราให้เกิดความมั่นคงนะครับ และก็เป็นเศรษฐกิจชาติเราด้วยนะครับ คำว่าวาระแห่งชาตินะครับ คงกล่าวพร่ำเพรื่อกันไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะภาครัฐนะครับ ที่กล่าวคำว่าวาระแห่งชาติ ผมไม่แน่ใจนักนะครับ ก็คงต้องทบทวนนะครับ ว่าศักดิ์ศรีนะครับ ศักดิ์ศรีของนักการเมืองก็ดีนะครับ ข้าราชการประจำก็ดีนะครับ ศักดิ์ศรีคำว่าวาระแห่งชาตินั้น สมศักดิ์ศรีหรือไม่ครับที่ ท่านเหล่านั้นได้กล่าวถึงนะครับ เพราะว่า ผมว่าในเรื่องของคำว่าวาระแห่งชาติที่เป็นรูปธรรมนั้นนะครับ คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะครับ แต่ผมว่าต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นวาระแห่งชาติได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เห็นน้อยมากนะครับสำหรับ เอ็น จี วี Development นั้นนะครับ เราพัฒนา เอ็น จี วี เพื่อรถดีเซลนะครับเป็นรถที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ ที่จะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ รถร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังใช้ดีเซลกันอยู่นะครับ และก็ เอ็น จี วี Development ก็ทำของที่มาตอบสนองกับ รถเหล่านั้นนะครับ แต่ว่า เอ็น จี วี Development อัดอั้นตันใจเหลือเกินนะครับก็ขอระบายในวิดีโอนี้นะครับว่า ภาครัฐ ไม่ส่งเสริม เอ็น จี วี Development แล้วยังส่งสคบผมไม่แน่ใจนะครับว่าส่งหรือไม่ส่งนะครับสคบ เอ่อรังแกเราค่อนข้างรุนแรงและไม่มีความเป็นธรรมแม้แต่ข้อเดียวนะครับ เรา นำเสนอเรื่องราว ในสื่อต่างๆนะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าทุกข้อที่ผมนำเสนอนั้นเกิดประโยชน์กับมวลชนเพราะว่าเป็นการนำเสนอเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อผู้บริโภคจะได้ เอ่อเรียกร้อง ถ้าไม่เป็นผลดังที่ผมโฆษณานะครับแต่กลับกลายเป็นว่าสคบกล่าวหาว่าเรา หลอกลวงประชาชนนะครับ โฆษณาเป็นเท็จนะครับซึ่ง สิ่งที่ผมเสียใจมากที่สุดก็คือผมลงอยู่เก้าข้อตัดสินผมผิดเก้าข้อเลยนะครับผมถือว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ก็ถือได้ว่าสคบก็เป็นคนของภาครัฐ under control จากหน่วยงานใดอันนั้น ผมอยากให้นึกกันเอาเองนะครับ ก็ ถือได้ว่าไม่ไม่มีความเป็นธรรมนะครับผมก็ขอเรียกร้องในฐานะเป็น ประชาชนประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อวาระแห่งชาติเป็นรูปธรรมที่สุดนะครับซึ่งไม่ได้ให้ผลแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราให้ผลเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งประเทศไทยเรานั้นนำเข้าน้ำมันไม่สามารถที่จะผลิตข้าวทั้งประเทศนะครับ เพื่อไปแลกน้ำมันกลับมาได้นะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับถ้าฟังผมนะครับ ประเทศไทย ก็คงเหลืองบประมาณมากมายถึงแม้ ท่านผู้บริหารทั้งหลายจะโกงไปมากเท่าใดก็ยังกบมิดนะครับก็เชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า ผมอาจจะ มีตังค์มากกับบิลเกตนิดหน่อยก็ได้นะครับถ้า รัฐบาลหันมาเหลียวแล หรือพี่น้องชาวไทยเราด้วยกันนะครับให้การสนับสนุนนะครับในภาคประชาชนนะครับผมเชื่อว่าผมก็คงจะก้าวสู่ตลาดโลกนะครับซึ่งผมเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่พัฒนาในระบบนี้นะครับ ซึ่ง ใช้ในเชิงพาณิชย์อย่าง จริงๆแล้วนะครับซึ่ง โจทย์นั้นนะครับลูกค้าเราร้อยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีหล่นแม้แต่ข้อเดียวนะครับที่ตอบสนองและใช้งานได้จริง ทุกคันนะครับ ก็ฝากเรียน กับ เพื่อนๆ ที่ใช้รถดีเซล ในประเทศไทยนะครับและก็ เรา วันนี้นะครับเราก้าวสู่แนวรุกนะครับจากการที่เป็นแนวรับมามากกว่าเก้าปีนะครับในการ ที่ไม่ทำตลาดเลยนะครับมุ่งเน้นแต่การทำ production เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เรามีความแข็งแรงและตอบสนองกับ รถทุกแบรนด์นะครับทุกยี่ห้อในโลกนี้นะครับรวมทั้งรถ สแกนเนียวอลโว่นะครับแมนนะครับหรือแม้กระทั่ง ซีตอง รถตู้จัมโบ้นะครับที่ผลิตรถมาจำนวนน้อยมากนะครับเราก็ได้ซื้อมาแล้วก็ทำรถ demo car กันแล้วนะครับก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรถ เผ่าพันธุ์ใดก็ตามเราสามารถตอบสนองได้หมดและก็เป็นการทำเฉพาะนะครับไม่ใช่ อี ที ยู ประเภท Universal นะครับหรือ อี ที ยู ประเภท ครอบจักรวาลนะครับ อี ที ยู ประเภทครอบจักรวาลนั้นนะครับก็ถูกใช้ในสังคมทั่วไปเพราะว่าผู้ผลิตนั้นไม่สามารถที่จะ ผลิตกับรถทุกรุ่นได้นะครับและก็ผู้ที่สั่งเข้านั้นก็ไม่สามารถที่จะรองรับทุกรุ่นได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น ดี แม็ก นะครับมี สองพันห้าร้อย มี สามพัน มีเกียร์ออโต้มีเกียร์ manual ต้องผลิตถึงสี่รุ่นนะครับรวมทั้งวีโก้มีรถตู้มีรถ Fortuner มีรถเกียร์ manual มีรถเกียร์ออโต้นะครับก็จะต้องเป็นอีก ห้าหก รุ่นนะครับฉะนั้นแล้วผมว่าใครที่จะเป็นเอเย่นต์ต้องสั่งกันเป็นร้อยๆรุ่นนะครับบวกกับ อีกรุ่นละห้าร้อยเซตผมก็เชื่อว่าธุรกิจไปยากนะครับและก็ข้อจำกัดของผู้ที่เปิดโมก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับส่วน เอ็น จี วี Development นะครับก็ก้มหน้าก้มตานะครับในการพัฒนาระบบด้วยความประหยัดและขยันหมั่นเพียรในการพัฒนาทุกรุ่นเพื่อตอบสนองรถในรุ่นนั้นๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับด้วย หยดน้ำตานะครับสำหรับการที่ถูกเพื่อนฝูง แวดวงรถยนต์นะครับค่อนแคะกดดันสารพัดรูปแบบโจมตีนะครับทั้งที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์รถยนต์ทั้งหลายนะครับก็เชื่อได้ว่าปัจจุบันนี้ก็อาจจะร้อยละเก้าสิบกว่านะครับซึ่งในอดีตนั้นร้อยละร้อยก็ เผาแบบมืออาชีพนะครับเผา เอ็น จี วี Development อย่างมืออาชีพนะครับส่วน คนที่พูดโดยที่ไม่ได้ศึกษานั้นก็คือคนทั่วไปนะครับเคยมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์บ้างนะครับก็เผากันแบบไม่ตั้งใจนะครับก็เชื่อว่าระบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับครับวันนี้เราก็ได้พิสูจน์กับลูกค้าทั้งสิ้น สามพัน กว่ารายนะครับในการพิสูจน์ ระบบเราว่าใช้ได้จริงนะครับและก็นี่เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดไปแล้วสี่เดือนนะครับ พอจะ เป็นกำลังใจอะไรเล็กๆน้อยๆกับ เอ็น จี วี Development ได้ไหมครับ พูดสักนิดหน่อย
ก็
<laughs> ครับ
ดีที่พัฒนาขอให้พัฒนาต่อไปนะฮะแล้วก็
ครับ ครับครับ
รับฟังคอมเมนต์ของลูกค้า
ครับยินดีครับเรายินดีอยู่แล้ว
เยอะๆนะฮะ
อย่างที่พี่วันนี้พี่มีหลากหลายปัญหามาผมก็แก้ให้พี่หมดแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดสอง นะครับ ท่านก็ใช้รถอ่า เอ่อมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งได้ยังครับ
ครับ
ฮะ เป็นยังไงครับ วันนี้หลังจากที่ได้รวบรวมความกล้ามาติดตั้งนะครับ วันนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ ยังมีข้อคอมเมนต์ตรงไปตรงมาเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ท่านติดในรุ่น Eco ไปนะครับ เป็นรุ่นประหยัดนะครับ อ่ะตรงไปตรงมาเลยครับ
ก็
ไม่ต้องเกรงใจครับ เผาได้ครับ
ก็ ก็ดีครับผม
<laughs> อ่ะ
คือถ้าเรารู้จัก อ่าเรียนรู้กับระบบสักนิดนึงเข้าใจ เข้าใจกันเป็นหนึ่งเดียวก็จะทำให้ความประหยัด มากมากขึ้นกว่าที่การใช้งานตามปกติครับผม
ครับ ขอข้อเสียบ้างครับ เอาเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
ข้อเสีย ข้อเสียตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยครับผม
ครับ ก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เรามีเบอร์โทรแล้วแต่ว่าลูกค้าท่านนั้นๆจะกรุณากับ เอ็น จี วี ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็สามารถที่จะโทรกันไปหานะครับ ผมเองผมจะไม่บอกเบอร์โทรให้กับใครทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วผมจะถาม ผู้ใช้นะครับว่าท่านยินดีไหมที่จะให้เบอร์โทรนะครับ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่า เอ็น จี วี Development นั้นก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็รุ่นก่อนๆนั้นก็ให้เบอร์โทรก็คงจะเกื้อหนุนกันนะครับ โทรถามไถ่ปัญหากันนะครับ ก็ก็เราทำเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะให้ยึดติดนะครับ ว่า เอกสารเป็นเรื่องสำคัญนะครับ จริงๆแล้วท่านผู้ใช้มันมีแค่สองประเด็นเท่านั้นเอง คือประหยัดไหมนะครับ ประหยัดไหม เราก็พิสูจน์ให้ก่อนก่อนชำระเงินอยู่แล้วนะครับ ว่าประหยัดจริงจึงจ่ายเงินนะครับ และก็ก่อนหน้านั้นเราจะให้พิสูจน์รถก่อนนะครับ ว่ารถตัวอย่างเป็นอย่างไรนะครับ ติดตั้งแล้วต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือไม่ก็ดีกว่านั้นนะครับ ก็เรายืนยันนะครับ และก็ after นะครับ after หลังจากติดตั้งไปแล้วผลเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ารถพังเพราะการติดตั้งจากระบบเรานะครับ ถ้าพังนะครับ เรายินดีรับซื้อรถคันนั้นๆเลยนะครับ ในราคากลางนะครับ ถ้ากล่าวหากันนะครับว่าถ้าเกี่ยว เอ็น จี วี ทำให้พังนะครับ ท่านถ้าพังเมื่อใดท่านควรจะต้องติดต่อทาง เอ็น จี วี Development ก่อนนะครับ ไม่ใช่ท่านไปรื้อรถเลยนะครับ จะต้องมาพิสูจน์กันร่วมกันนะครับ ไม่ใช่ไปให้ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งรื้อแล้วก็กล่าวหาเราอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้เราไปจ่ายเงินอย่างเดียว ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วการพิสูจน์ก็คงจะต้องพิสูจน์ร่วมกันนะครับ ว่า ในเมื่อท่านกล่าวหาแล้ว ใช่ไม่ใช่ต้องพิสูจน์กันนะครับ ก็ถือได้ว่าทุกอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผมกำลังบันทึกใกล้จะโลแบตแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ความเชื่อมั่นนะครับในการใช้ สิ่งทดแทนสำหรับรถที่ท่านรัก ผมเชื่ออย่างยิ่งทุกคนก็ต้องศึกษานะครับ ก็ศึกษา กันอย่างตรงไปตรงมานะครับ พิสูจน์กันนะครับ ผู้ประกอบการมีเยอะแยะนะครับ หลาย ศูนย์ติดตั้งนะครับ ก็ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับ ว่าทุกท่านที่ ใช้บริการก็คงมีสติปัญญาที่จะไปพิสูจน์กันนะครับ ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะครับ โปรไฟล์ต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่